มาลองแคมป์
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะเตรียมตัวไปเที่ยวที่หาดวนากรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เราไปกันทั้งหมด 4 คนกับรถอีก1คันนะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ารถเราจะพอหรือเปล่าไปดูกันเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนรถกันเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะขับไปหาดวนกรนะคะ โดย map นะคะ Google Map จากที่เราอยู่นะ ประมาณ 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงค่ะ
4 ชั่วโมง 40 ทุกคน
330 กิโลเมตร
โอ้ยหาดวนกรนะคะ จะปิดประมาณ2 ทุ่มนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราให้แม่เราจองเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปเลยเราไปลุ้นว่าเราจะถึงตอนกี่โมง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทุกคน เอาละค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ เราก็เสียด่านแรกนะคะ ก็ผู้ใหญ่ 30 บาท เด็ก 10 บาท แล้วก็รถยนต์นะคะ คันละ 30 บาทค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปตรงศูนย์บริการลูกค้าสำหรับคนที่กางเต็นท์นะคะ ก็จะเสียคนละ 30 บาทเนาะ และจุดคาแคมป์นะคะ ก็จะเสียหลังละ 200 บาทค่ะสำหรับคนที่อยากใช้ไฟ ส่วนทางอุทยานเขามีรีสอร์ทด้วยนะทุกคนนี่ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่จุดหมายกันแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็กำลังกางเต็นท์นะ อยากจะบอกว่า มันมืดแล้วนะทุกคนจริงๆไม่ได้นะ จริงๆเขาไม่ให้เข้า อุทยานหลัง2 ทุ่มนะคะ พอดีเรามาไกลนะคะ จากกรุงเทพมหานครก็โทรไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะคะว่าเราจะมาประมาณ3 ทุ่มนะคะ เขาก็รับเรื่องเรียบร้อยใจดีมากเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้กำลังกางแล้ว วันนี้เราใช้วิลเลจ13นะคะ ทุกคน 2 หลัง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆกัน
คืออุดมสมบูรณ์มากจริงๆ แนะนำนะคะว่าที่นี่คือดีมากๆ แล้วก็น้ำใสมากนะทุกคนดู น้ำใส ใสจริงๆ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้ว แล้วดูท่า ฝนแน่นอนค่ะ ตกแน่นอนคืนนี้ตามพยากรณ์อากาศ เรากำลังจะเตรียมย้ายเต็นท์กันอยู่ค่ะ เราจะไปฝั่งทางรถบ้านค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะ เรากางกันอยู่ตรงหน้าหาดนะทุกคน แต่ทีนี้พนักงานนะคะ ทางทีมงานของเขาเขาบอกว่าให้เราย้ายไปตรง ฝั่งรถบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราจะใช้ไฟค่ะ เราต้องไปทางช่องจอดรถบ้าน ถ้าทางนี้ค่ะ จะไม่สามารถใช้ไฟได้ ทุกคนต้องเตรียมชาร์จแบตไปให้พร้อม
ใช่ อันนี้คือสำคัญมากๆนะทุกคน ถ้าใครมี power box นะ จะดีมากๆเลยนะคะ
ตอนนี้เราย้ายมาจุด ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ จุดที่จอดรถบ้านนะคะทุกคนนี่ มี3หลังของพวกเราก็จะมีซ้ายตรงกลางแล้วก็ขวา ซึ่งเราจองไว้แค่2ล็อกนะคะ แล้วก็ล็อกกลางก็สามารถไอ้นี่ได้เลย
ค่ะโซน car camp นะคะ
กลางได้เลย
ตู้สีน้ำเงินนะ จะเป็นไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงชัดเจน และห้องน้ำคนพิการคนท้องอยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนเถิบมาซ้ายมือนะคะ ก็เป็นห้องน้ำค่ะ อีกห้องนึง ก็ใครที่สะดวกเข้าฝั่งนู้นก็สามารถเดินข้ามถนนเข้ามาได้เลย เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่3ของเราแล้ว แล้วก็น้องๆนะคะ ที่ทีมงานของเรา ก็จะไปดำน้ำ
จะไป ดำน้ำค่ะ
โดยที่ทุกคนไปกันหมดยกเว้นแมวนะ <laughs> ไม่ได้ไปเพราะว่า เกิดท้องน้อย ลูกน้อยขึ้นมาก่อน <laughs> ตั้งครรภ์ขึ้นมาก่อนนะคะ
ตั้งครรภ์
ก็เลยไม่ได้ไปก็นี่ อันนี้คือจุดที่เขาจะต้องไปรับไอ้นี่นะ รับเสื้อชูชีพ
ค่ะ และตอนนี้เราก็กำลังรอที่จะขึ้นเรืออยู่นะคะ เป็นเรือสปีดโบ๊ทค่ะทางนั้น โดยเราจะขึ้นไปเป็นจำนวน 35 คนนะคะ อันนี้คือจะเป็นทริปของ อุทยานเลย ถึงแล้วค่ะ ค่ะ แล้วจีก็ได้ลงไปดำน้ำมาแล้วนะ 1 ชั่วโมงเต็มเมื่อกี้ ตอนนี้ขึ้นมาพักหายใจก่อน คือลืมบอกไปค่ะว่าอันนี้มีค่าใช้จ่ายนะคะ ราคาผู้ใหญ่อยู่ที่คนละ 600 ส่วนเด็กจะอยู่ที่คนละ 500 ค่ะ แต่ได้ดำทั้งหมด 3 ชั่วโมงเต็มๆ แล้วก็จะมีไกด์นะคะ คอยบอกคอยแนะนำคอยสอนวิธีการดำ แล้วก็คอยบอกจุดต่างๆ ซึ่งณหาดตรงนี้ค่ะ จะมีหอยเม่นเยอะค่ะ เป็นจำนวนมาก อยากให้ทุกคนระวังกันด้วยนะคะ ต้องดูดีๆ ถ้าเกิดจะไปพักเท้าค่ะ ต้องมอง ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ขับรถออกมาจากอุทยานค่ะ เพื่อมาหาร้านอาหารนั่งทานกัน
ค่ะ ร้านอาหารเนี้ยทุกคนอยากจะบอกว่าติดทะเลด้วย
ใช่ วิวดีสุด
เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ นี่มีคนเล่น
ๆมีคนเล่น
เขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้
<laughs> แต่แบบบรรยากาศดีจริง แล้วก็ข้างหลังก็จะแบบเป็นวัดนะคะทุกคน เดี๋ยวพออาหารมาเดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าอาหารมีอะไรบ้างที่เราสั่ง
ใช่ แล้วราคาถูกมากเลย
แล้ว ถูกมาก เดี๋ยวเราจะส่งพิกัดไปให้ทุกคนนะคะ
มาแล้วทุกคนอาหาร
โอ้ยแต่อยากจะบอกว่า
ไม่ทัน ไม่ทันค่ะ
หมดแล้วนะจ๊ะ โอ้นี่เดี๋ยวจะบอกเลยนะว่าทั้งหมดนี้กี่บาทจ๊ะ
910 บาท
มีให้ดู
ข้าวสองจาน
ข้าวสองโถ
ข้าวสองโถสองโถ
ดูอาหารเต็มโต๊ะมีปลากระพงด้วยนะทุกคน
เสียงหมา เสียงนอก
เดี๋ยวจะส่งพิกัดไปให้นะคะ เอาแหละทุกคนวันนี้นะคะเรามากินกันต่อที่ร้านพิซซ่าตรงใกล้ๆหาดวนกรใช่ไหม
ตรงที่เราทานข้าวเมื่อกี้ค่ะใช่
อันนี้ขับออกมาแค่ประมาณ10 นาทีทุกคนนี่ลองเข้าไปดูป้ายนะคะค่อยๆแงนขึ้นไป มันเป็นร้านเขาเรียกว่าร้านพิซซ่าสำหรับคนฝรั่ง คือลูกค้ามีแต่ลูกค้าต่างชาติแต่ราคาถูกมากคือถาดใหญ่300 บาทเองถ้าเกิดใครอ่ะอยู่กรุงเทพแล้วแบบรู้สึกอยากกินพิซซ่านะแนะนำร้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ
ใช่ ใช่ โอเค
กลับบ้านกันแล้วเนาะ
อืมใช่ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปที่จีกับพี่แพรวทำนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จีกับพี่แพรวได้เลยนะที่เพจมาลองแคมป์ค่ะ
เย้ มาลองแคมป์